สวัสดีครับน้องๆและผู้ปกครองนะครับเนื่องจากว่าคอร์สกสพททุกปีเนี่ยจะมีคนเรียนเนี่ยประมาณ 500-700 คนแต่ก่อนที่พี่สอนที่ The Tutor เนี่ยเขาก็ทำที่รองรับมาให้เรียบร้อยแล้วแต่พอพี่ออกมาเพื่อให้มันมีออนไลน์เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็ไป co กับอาจารย์สมศรีเราก็ใช้ที่เนี่ยซึ่งจุได้250 คนในห้องสดทีนี้ปรากฏว่าเมื่อสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจารย์สมศรีก็ได้ปิดตัวไปทำให้สัญญาที่เราทำกันไว้เนี่ยมันก็เลยเป็นโมฆะ ทำนั้นการเรียนห้องสด250 คนเนี่ยมันก็เลยทำไม่ได้ดังนั้นคอร์สปีนี้ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างหลักสูตรใหม่กับหลักสูตรเก่าด้วยเนี่ยก็เลยทำให้รอบสดเนี่ยเรียนได้อยู่ที่70 คนน่าจะ70 คนห้องสดกับห้องถ่ายทอด ห้องสดก็ได้ประมาณ 40-50 คนแล้วห้องถ่ายทอดก็ประมาณ 20-30 คนไม่อยากให้นั่งแออัดกัน ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องคิดว่าเราจะทำยังไงดีกับคนที่สมัครเต็มเร็วมากในช่วง 5 วันแรกให้ทุกคนน่ะไม่เสียโอกาสนะครับก็เลยอยากจะขออาสาสมัครประมาณ180 คนที่จะต้องย้ายไปเรียนออนไลน์แต่ว่าคนที่ย้ายไปเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็จะให้สิทธิพิเศษที่ไม่ใช่คนที่ไปเรียนออนไลน์ตั้งแต่ต้นที่เราขอให้ย้ายเนี่ยเราก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงโดยทุกคนก็น่าจะเข้าใจสถานการณ์โควิดนี้ทุกๆปีเนี่ยกสพทเนี่ยจะเปลี่ยนโจทย์ใหม่มีโจทย์เขาคงเดิมอยู่ 30% โจทย์ใหม่เนี่ย 70% แล้วทุกเล่มมันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากให้เด็กมีไหวพริบรู้จักใช้ไหวพริบรู้จักพิจารณาหลักสูตรว่าเขามีอะไรหลอกล่อหรืออะไรที่สำคัญทุกปีถึงโจทย์จะเปลี่ยนไปโจทย์ที่สำคัญจะคงเดิมในทุกปีจะคล้ายๆกันแล้วก็ไหวพริบหรือจุดมุ่งหมายเนี่ยมันเหมือนกันทุกปีเพียงแต่ว่าโจทย์จะเปลี่ยนไปทุกปีแล้วพี่ก็เสียดายหนังสือหรือแต่ละปีที่สอนเนี่ยมันมีโจทย์ดีๆอยู่อยากให้เด็กมาทำแล้วก็มาฝึกทำ แต่ว่าถ้าเด็กมาฝึกทำแล้วเป็นหนังสือ แล้วมีเฉลยคำตอบหรือเฉลยอธิบายก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้อย่างที่พี่ต้องการหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นคอร์สเก่าแล้วก็หลักสูตรมันก็เป็นรอยต่อเหมือนรถไฟสองขบวนขบวนหนึ่งเคยเป็นหัวตอนนี้มันเลื่อนมาเป็นหาง และปีนี้ก็เป็นรอยต่อเหมือนเป็นสลักพอดีเลยนะครับไอ้ของเก่าเนี่ยมี5ปีมีโจทย์ประมาณ 1,500 ข้อแล้วก็มีโจทย์ซ้ำกันเนี่ยอยู่ประมาณ200ข้อซึ่ง200ข้อเนี่ยมันถูกเบิ้ลไปเป็น600ข้อเพราะว่ามันจะซ้ำประมาณ ใน5ครั้งเนี่ยมันจะซ้ำประมาณ 2-3 ครั้งดังนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ดี200ข้อที่ซ้ำเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ห้ามลืมแล้วก็ไอ้ที่เหลือมันก็เป็นโจทย์แปลกๆที่หลายหลากฝึกความหลายหลากไปเรื่อยๆ หน้าตาหนังสือจะเป็นอย่างนี้ความหนาแบบจริงเนี่ยมันคือ3เล่มนี้รวมกัน3เล่มนี้เนี่ยมันจะหนาเท่านี้หนึ่งปีการศึกษาที่เขาเรียน1เล่ม แต่ว่าเรากำลังได้5เล่มแล้วแถมอีก1เล่มที่เป็นข้อต่อปีที่แล้วด้วยเล่มปี62ซึ่งต่อไปเนี่ยคอร์สใหม่เนี่ยเป็นหลักสูตรใหม่เลยเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างไม่สอบแล้วดังนั้นพี่ก็เลยทำสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมกับรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมแปลว่าโอกาสเจอน้อยรูปวงกลมแปลว่าไม่เจอแล้วล่ะไม่ดูก็ได้นะครับแต่รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะถึงโอกาสเจอน้อยถ้าคุณไม่ดูมันอาจจะมีปัญหาเรื่อง ความถนัดแพทย์พาเชาดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรจะดูมันด้วยนะครับนี้5ชุดเนี่ย ที่เป็นของเก่าเนี่ยเราจะยกให้น้องที่ย้ายรอบสดไปเป็นคอร์สออนไลน์ด้วยความขอบคุณพี่อยากเรียกเล่มปีที่แล้วว่าเป็นเหมือนสลักข้อต่อ ของรถไฟขบวนนี้มันกลายเป็นท้ายแล้วนะครับและอันนี้มันเป็น เราเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วเหมือนคลังเสบียงที่แบบโอ้โหเราไม่มีทางตายไม่มีทางอดตายแล้วนะครับแล้วสลักข้อต่อปี62ล่าสุดปีที่แล้วให้ด้วยเป็น6ชุดและต่อไปนี้ตั้งแต่ที่พี่พูดคลิปเนี่ยมันก็เป็นหลักสูตรใหม่แล้วคุณจะเห็นถ้าคุณดูเนี่ยใน5ชุดนี้กับอีก1ชุดเป็น6เนี่ยพี่ว่าคุณ ทำจริงจังแค่2ชุดพออีก4ชุดที่เหลือเนี่ยคุณอยากดูข้อไหนอยากทำข้อไหนคุณก็ fast forward ไปหรือว่าพลิกไปตรงนั้นแค่นั้นคุณก็โคตรเทพแหละถ้าภาษาเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่าโคตรเทพมากๆคนที่ลงสดช่วยย้ายไปคนที่ช่วยย้ายวันนี้ทันที่ช่วยย้ายเราจะให้คอร์สเก่า6ปีเล่ม5ชุดกับเล่มชุดปีแล้วให้เรียนฟรีคนที่ไม่ย้ายก็ไม่ได้ นะครับอันที่2คือสำหรับคนที่ย้ายจากรอบสดไปออนไลน์เนี่ยต้องโหลดเอกสารลง เอาเองเราจะมีให้โหลดนะครับเพราะเล่มเนี่ยมันอาจจะไม่ทันนะครับอาจจะให้ทำให้ไม่ทันนะครับ ข้อนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่อยากเก่งเลขอยากฝึกโจทย์เลขที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อจะทดสอบความรู้ความเข้าใจเนี่ยว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ไม่ว่าจะโรงเรียนกวดวิชาหรือว่าหนังสือคู่มือตามท้องตลาดเขาก็เอาหนังสือรวมข้อสอบเข้ามหาลัย มาสอนมาทำแต่ว่าอันนี้คือ unseen ที่ไม่ได้จะมีโจทย์หรือเห็นโจทย์ประเภทนี้ได้ง่ายๆในท้องตลาดบ้านเราดังนั้นเนี่ยคนที่ขยันมากเขาก็อยากได้โจทย์แปลกๆเพื่อลับสมองเขาอันนี้คือคนประเภทที่1ที่เหมาะกับการเรียนข้อนี้คนประเภทที่2คือหนูคิดว่าหนูโง่เลขมากเลยค่ะ แล้วหนูก็ทำทีไรหนูก็ไม่เข้าหัวค่ะแล้วก็สอบแล้วหนูก็ไม่ค่อยคล่องค่ะน้องนึกถึงเพลงนะเพลงที่แบบน้องได้ยินตลอดเลยแล้วน้องก็ได้ฟังตลอดเลยเนี่ยน้องฟังบ่อยๆสุดท้ายน้องก็ร้องได้ดังนั้นอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำหนังสือที่วางขายเราจะเห็นแต่โจทย์ที่เราเคยเห็นมาแล้วและเราไม่รู้ตัวว่าเราเคยเห็นมาแล้วดังนั้นสมองด้านความคิดมันจะไม่ได้พัฒนานะแล้วมันก็นึกว่าตัวเองคิดเป็นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโจทย์อันเนี้ย มันจะหัวตื้อมากแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เหมือนที่พูดว่าเพลงฟังบ่อยๆมันก็ลองได้พื้นฐานคุณไม่ได้แย่มากพื้นฐานม.ปลายคุณคือว่ากันปกติคือไม่ตก คือไม่ตกแน่อะไรเงี้ยคือคุณเรียนพอรอดเนี่ยคุณอันนี้คุณกลายเป็นเทพทันทีแต่ว่าขอเตือนแบ่งเวลาด้วยนะจ๊ะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับลูกศิษย์คนหนึ่งที่พี่เคยเจอ เลข90เต็มร้อย วิชาอื่น20แล้วมึงจะสอบติดไหมคือเด็กที่เป็นอยู่ม.5 แล้วได้เรียนเนื้อหา4 5 6ครบหมดแล้วแล้วพอขึ้นม.6 เนี่ยอยากจะฝึกเลขเนี่ยอันนี้ work เลยเพราะคุณจะมีเวลามากเลยส่วนเด็กรุ่นนี้ที่มันเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วทำให้เลื่อน2ปีอีกเนี่ยคุณเรียนได้เพราะเวลามันยืดขยาย ดังนั้นเนี่ยคุณทำอันเนี้ยถ้าเกิดเนื้อหาคุณครบหมดแล้วแต่คุณไม่รู้ว่าจำได้ไหมหรือคล่องไหมเนี่ย อันนี้มันจะพอดีพอดีของกสพทเลขสามัญเลยพอดีพอดีแล้วมีโจทย์ถึง 1,500 ข้อ สีแต่ละสีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงปีนั้นในการสอบเข้าว่าเราอ่านจากข้อสอบที่เคยออกมาว่า มันจะมีแนวโน้มไปทางไหนดังนั้นเนี่ยสีแต่ละสีใน5สีที่มีในเล่ม5 5รวมเนี่ยมันจะมีการเน้นจุดที่แตกต่างกันเล็กน้อยอย่างสีส้มเนี่ยอาจจะมีไหวพริบมากแต่ว่าสีเขียวเนี่ยอาจจะเน้นอดทนมากไปหน่อย อย่างเงี้ยครับทีนี้เมื่อเราชอบแบบไหนเนี่ยใน5สีเนี่ยเราก็ทำชุดสีนั้นมันจะถูกจริตเราดังนั้นเราก็จะได้ประโยชน์จากมันแต่ main idea ของทุกเล่มรวมกระทั่งคอร์สใหม่ล่าสุด main idea คือต้องการให้เด็กมีไหวพริบได้ทบทวนความรู้พื้นฐานให้แม่นยำและจุดอ่อนจุดแข็งของคำถามคำตอบหรือตัวเนื้อหา ให้รู้ว่าตรงไหนสำคัญตรงไหนที่ควรใส่ใจทุกเล่มทุกปีเหมือนกันหมดตรงนี้แต่สิ่งที่ต่างกันทุกปีคือโจทย์มันจะเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะเพราะมันมีเด็กที่แบบอยู่ม.5 ก็ว่างเหลือเกินมานั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับนะหรือว่าเป็นเด็กซิ่วที่แบบกูซิ่วมาแล้วแล้วเพื่อนกูก็บอกอันนี้ดีแล้วกูก็มานั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะงงว่าทำไมไม่เหมือนเดิมเราไม่ยอมให้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้ามันเหมือนเดิมเขาก็จะรู้มาก่อนว่าคิดยังไงแต่เราจะสอนให้ถึงไม่เคยเจอก็ต้องคิดให้ได้ดังนั้นถ้าถามว่า5เล่ม5สีต่างกันไหมต่างกันในแง่จุดมุ่งหมายและไหวพริบความอดทนแต่ทุกอันมี main idea เดียวกันถามว่าอันไหนดีคนที่ตอบ ก็เหมือนคนที่ชอบข้าวผัดแต่เราอาจจะชอบราดหน้าแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะชอบน้ำพริกดังนั้นก็เลือกเอาที่ตัวเองชอบดีกว่าแล้วมันจะได้ประโยชน์จากอันนั้นนะครับก็ถึงบอกว่าให้ทำสัก2เล่มจาก5เล่มนะครับแล้วก็เล่มปี62ล่าสุดแค่นั้นก็เหลือเฟือมากที่สำคัญคือต้องฝึกฝนทั้งทำต้องลับคมปัญญานะครับ Content Match จะเน้นคนที่สอบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลขสามัญ ถ้าสมมติว่าเราจะสอบแค่เลขสามัญเราอาจจะไม่ควรเรียน Content Match เพราะ Content Match มันจะสแกนความรู้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่สามัญจะสอบหรือไม่สอบก็ตาม ดังนั้นถ้าจะสอบทุนรัฐบาลไทยรัฐบาลญี่ปุ่น สอบโควต้าของแต่ละมหาลัยสอบแบบอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่เลขสามัญในบ้านเรา Content Match จะช่วยให้เรารู้ว่าอะไรบ้างที่เราคล่องแล้วอะไรบ้างที่เรายังต้องแก้ไขนะครับ แล้ว Content Match ก็เหมือนตัวใหญ่สุดที่มันครอบทุกอย่าง แต่ว่ามันจะเยอะเกินไปในมุมมองของเด็กที่อาจจะไม่อยากเตรียมตัวมากนักนั้นกสพทก็เลยเหมือน Content Match ภาคสอบแค่เลขสามัญซึ่งจะใหญ่กว่าเลขสามัญหน่อยนึงแต่อาจจะไม่ครบ เพราะว่าเลขสามัญจะสอบเนื้อหาไม่ครบเท่า PAT 1นะสำหรับคนที่จะเน้นสอบ PAT 1ควรเรียน Content Match 1 Content Match 2เลยเพราะว่า Content Match 2ก็คือการเลือกข้อสอบเข้ามหาลัยในอดีตมาที่เป็นไฮไลท์แต่ว่า Content Match 1สำคัญกว่า Content Match 2เป็น supplement ถึงจะเรียกว่าสอบนะครับแล้วก็ไอตัวกสพทเนี่ยมันก็เหมือน Content Match ภาคสอบเลขสามัญนะครับพอมีอันนี้มาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นมันเหมือน Content Match ของเลขสามัญทันทีว่าไม่ลงอันนี้ก็ได้อันนี้คือ Content Match เลย Content Match ของเลขสามัญเลยนะครับกลายเป็นอย่างนั้นแทนเลย ก็เราลงคลิปเพื่อให้ทุกคนที่ลงกสพทรอบสดไป แต่ว่าจำนวนคนมันเยอะเกินด้วยสถานการณ์นะครับ มันไม่คาดฝันนะก็เลยต้องขออนุญาตช่วยย้ายแต่ถ้าย้ายหมดเลยเนี่ยแบบไม่มีนักเรียนก็ได้นะครับ เอาเลยยังไงก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากย้ายแล้วอยากได้อันนี้ก็คงต้องเสียสตังค์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะคุยกับทาง athome ให้จะเป็นราคาพิเศษทำคลิปชุดนี้ก็มาเพื่อเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เตือนว่าถ้าลงคอร์สเนี้ยหรือได้เรียนคอร์สเนี้ยอย่าตั้งหน้าตั้งตาทำจนหมด เพราะถ้าทำจนหมดมันก็คงไม่เต็มหรือก็เกือบเต็ม แต่คุณจะไม่มีเวลาในการจัดการอย่างอื่น ในการจัดการวิชาอื่น พี่เป็นห่วง พี่อยากเห็นเด็กสอบเข้าได้ มากกว่าที่พี่จะมั่งภูมิใจว่าเฮ้ยเนี่ยลูกศิษย์พี่สอบได้คะแนนเต็มลูกศิษย์พี่สอบได้ดี มันไม่ใช่ มันคือเขาต้องจัดการหลายๆอย่างดังนั้นก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงยากลำบากหลาย ๆ ด้านก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องจัดการขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ